วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นายสมควร สกุลเทวัญพิทักษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง มอบหมายให้นางสาวนุชนาถ ชูเชิด นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยนางสาววันวิสา จันทวร เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าตรวจกำกับการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ณ บริษัททวีทรัพย์ จิวแจ๊ะเฮง จำกัด ประเภทกิจการรับซื้อวัสดุรีไซเคิล ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลจระเข้ร้อง อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง โดยเทศบาลตำบลมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นผู้ดำเนินการฝึกซ้อม ในการฝึกซ้อมได้มีการสมมุติเหตุการณ์ให้มีการเกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในแผนกกระดาษ และไม่สามารถดับเพลิงขั้นต้นได้ ต้องสั่งอพยพพนักงานและประสานหน่วยงานภายนอกให้การช่วยเหลือ ในที่เกิดเหตุมีผู้ติดค้างอยู่จำนวนสองราย ทีมค้นหาเข้าค้นหา และพบว่าทั้งสองรายเป็นลมอยู่ในที่เกิดเหตุและเป็นลมระหว่างการอพยพ จึงได้เข้าให้การช่วยเหลือนำตัวออกมาส่งทีมปฐมพยาบาล ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจนปลอดภัย สำหรับการฝึกซ้อมดังกล่าวนั้น มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรไชโยเข้าร่วมสังเกตการณ์ มีพนักงานและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมการฝึกซ้อมจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน ผลการฝึกซ้อมเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด ใช้เวลาในการอพยพ สองจุดสี่เจ็ด นาที วันวิสา จันทวร สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง รายงาน